โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็อยู่กับน้องโอ๋ค่ะ ก็พี่โอมีรายการคิวขึ้นวันที่ ห้า เมษากับกุหลาบดำอยากถามความรู้สึกพี่โอนะว่าแบบตลอดระยะเวลาหลายปีมาอย่างเงี้ยพี่โอแบบไม่ได้ชกกับคนไทยมานาน รู้สึกยังไงที่แบบได้กลับมาชกกับคนไทยอีกครั้งหนึ่ง
ก็ศึกศึกสายเลือดอีกแล้วเหรอ
ศึกสายเลือดเหรอ
<laughs> ก็ก็ไม่ก็ไม่ก็เหมือนก็เหมือนเหมือนทุกไฟต์นะครับ
ก็เหมือนฝรั่งอ่า
ก็เหมือนคนหลังแต่ว่าก็ต้องอ่าแบบอย่างโฟกัสการซ้อมโฟกัสการชกทำหน้าที่เต็มที่แค่นั้นนะครับ
แล้วก็อยากสอบถามว่าแบบเออพี่โอชกกับกุหลาบดำอย่างเงี้ยกุหลาบดำเขาแบบขึ้นชื่อแบบหนักธรรมชาติอย่างเงี้ยอ่า
มันหนักอ่า
แล้วพี่โอชกนวมเล็กด้วยอย่างเงี้ยพี่โอรู้สึกแบบยังไงที่แบบชกกับคนที่แบบหมัดหนักแล้วก็นวมเล็กด้วย
ครับ ก็ต้องระวังให้มากขึ้นครับเราต้องระวังตัวให้มากขึ้น ก็ที่ผ่านมาก็เจอแต่หนักๆแหละอ่าเจอเจอหนักๆก็
หนักๆใช่ ก็ที่ผ่านมาพี่โอก็เจอมวยเก่งมาเยอะ
ใช่ใช่มวยจะมวยยังเก่งแหละ แต่ว่าอ่าก็เป็นนวมเล็ก เขาคู่ชกก็หมัดหนักก็ต้องป้องกันตัวให้มากขึ้นกว่าเดิม
ขอสำหรับพี่โอจุดอ่อนจุดแข็งของกุหลาบดำหน่อยนิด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 หน่อย
จุดอ่อนเขาคงไม่มีหรอก
ไม่มีเหรอ
ไม่มีระดับวันแล้วไม่มีจุดอ่อนได้ยังไงเขาขึ้นอ่าเขาขึ้นมาระดับนี้แล้วเขาไม่มีจุดอ่อนหรอกเขามีจุดแข็งแหละมีมีจุดแข็งแหละมีหมัด
เออ ชนะมาหลายไฟต์ด้วยเนาะเออ ก็หมัด
มีอาวุธที่หนักอ่ะหนักทุกลูกแหละ
อ่า เออ
ไม่ว่าจะหมัดศอกเตะก็หนักหมด
แป๊บ โอเคมีอะไรฝากบอกถึงกุหลาบดำบ้าง
ก็วันชกก็เต็มที่ เต็มที่ศึกสายเลือดก็เต็มที่ครับเต็มที่เต็มที่เต็มที่ครับ
โอเค โอเคฝากกองเชียร์หน่อย
กองเชียร์ก็ เอฟ ซี ครับก็เลือกเลือกเชียร์นะครับ <laughs> แล้วก็แล้วก็ฝากด้วยเชียร์ให้สุภาพนะครับ
โอเค
เป็นกำลังใจให้นักกีฬาด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ